ตำกระเทียมลงไปด้วยค่ะ กระเทียมพริกไทย หอมๆ ครัวก็มีค่ะ แต่ไม่ทำค่ะ ชอบบรรยากาศหลังบ้าน ไปซิมาปรุงกันจ้ะ ใส่เกลือค่ะ เราจะผัดแบบแห้งๆนะคะ ใส่เกลือ ใส่น้ำตาลหน่อย หน่อยนึง ใส่ผงนัวค่ะ ผงนัว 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 ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายคือเก่าค่ะ ตามด้วย ไข่ไก่ค่ะ นี่เลย ยั่วๆใส่เข่าที่หลังค่ะ อ่ะ รอไข่สุกก่อนนะ มัน ปึ๊บปึ๊บ แล้วผัดเยอะค่ะ พี่น้องเราเยอะ ผักค่ะ บัดนี้ โอ้ย คนก่อน แล้วจ้า รอซีอิ๊วดำข้าวหนึ่ง ไปซื้ออยู่จ้ะ ซีอิ๊วดำ ตึ๊ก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  ซีอิ๊วดำไปแล้วครับ
ลืมโทรถามก่อนว่ามีที่ว่างสำหรับสาวปูบ่โอ้ยน้ำนมจีนก็เหลือเด้
เอาสีงามๆชมพู งามตามท้องเรื่องค่ะ ข้าวผัดกุ้ง ข้าวผัดหมู โอ้